สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องเฮาทุกทุกท่านนะคะ มื้อนี้ค่ะพี่น้องจ๋าสาวอีสานค่ะเพิ่งเรียนเสร็จนะคะ เรียนวิชาภาษาอังกฤษตั้งแต่ สิบโมงสามสิบจนว่าฮอดเที่ยง สี่สิบห้านาทีนะคะ ยังบ่ทันได้กินข้าวเลยค่ะ มื้อนี้คิดอยากกินตำบักแตงค่ะ สิฟ้าวตำบักแตงแล้วก็สิไปรับลูกอยู่โรงเรียนค่ะ มื้อนี้วันศุกร์นะคะ ลูกเลิกเรียนประมาณบ่ายโมงสามสิบค่ะ สาวอีสานก็สิฟ้าวกินแล้วก็สิฟ้าวไปรับลูกนะคะ ตำบักแตงก็ยั่วได้เด้อค่ะแซ่บแฮง เมนูใดที่เราอยากนี่เราสิแบบ มีความเอร็ดอร่อยในการกิน สาวอีสานก็สิกินสไตล์เจ้าของนี่ล่ะเด้อจ้า กินคำใหญ่ๆคือเพิ่นก็กินบ่เป็นดอกจ้า อืม อร่อยอ่ะ กุ้งน้อยจ้า กุ้งเวียดนาม พี่น้องสาวอีสานกลับเมืองไทยตอนในเดือนมิถุนายนแม่จ้ะ ไปแพ้กุ้ง แพ้หัวกุ้งอยู่เมืองไทย กุ้งแม่น้ำกุ้งไอ้ตัวใหญ่ๆแม่จ้ะเขาเจ้าเลี้ยงขายอะ เกือบตาย นอนเฮ็ดหยังบ่ได้เลยจ้ะ หัวหมุนติ้ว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 นอนเบิ่งอาการเจ้าของประมาณครึ่งมื้อ ฟ้าวกินน้ำบัดนี้ กินน้ำต้องกินน้ำเข้าไปหลายๆนะคะ เพราะว่า ร่างกายเรามันได้สารพิษ เราต้องฟ้าวขับออกด้วยน้ำจ้ะ กินน้ำ เร่งน้ำเข้าไปบัดนี้จ้ะไปนอนเบิ่งอาการเจ้าของประมาณอาทิตย์หนึ่งเอ้ยประมาณในครึ่งมื้อ ถ้าบ่ดีขึ้นก็ต้องไปหาหมอ ไคแน่อยู่จ้ะอาการมันดีขึ้นบัดนี้ แต่กินอยู่นี่บ่เป็นหยังเดะจ้ะ สาวอีสานก็กินหัวกุ้งธรรมดาเดะอยู่นี่ ไปเมืองไทยเลยได้กินกุ้งเทื่อเดียวแล้วจ้ะเทื่อนั่นล่ะเทื่อแพ้ล่ะ นอกนั้นก็บ่กล้ากินหยังเลยจ้ะ ย้านย้านเจ้าของเป็นมามันยาก เทิงก็มีลูกน้อยไว้นำเนาะ ย้านแบบ ลูกต้องมา take care เราจั่งซี้นะ <laughs> อันนี้ปูอัดเด้อจ้ะเนี่ย แซ่บแรงบ่มีเส้นจ้ะเส้นมีอยู่แต่ว่าบ่ได้ อั่น ต้ม อื้อหือหิวข้าว นั่งเรียนเนาะ สิบโมงครึ่งจนว่าฮอดเที่ยงสี่สิบห้านาที เวลาเที่ยงพอดีเนาะก็บ่ได้กินข้าวบ่ได้พักฮอดเบรก เรียนออนไลน์เด้อจ้ะสาวอีสานเรียนภาษาอังกฤษ เพราะว่าคิดว่า อนาคตสิเอา ไปใช้เรียนต่อในระดับมหาลัยนะจ๊ะ วิชาอื่นเราก็เก็บเบิดแล้วเหลือแต่วิชาภาษาอังกฤษนี่ล่ะค่ะ คิดว่าค่อยๆเรียนไปปีหน้าก็คงสิจบนะคะ เพราะว่ามันเหลือสองคอร์ส เพราะว่าสาวอีสานเฮ็ดงานนำร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แบ่งเวลามาเรียนพร้อมนะ เลยเรียนหลายบ่ได้ ค่อยๆเรียนไปนะ เดี๋ยวมันก็จบ เราก็บ่ได้ฟ้าว แซ่บพี่น้องจ๋า น้ำตำบักแตงแม่แซ่บ คลิปนี้สาวอีสานเอาไว้แค่นี้เด้อพี่น้องจ้ามันสิหกนาทีแล้วค่ะ จั่งใดพี่น้องเฮา ก็อย่าลืมนะคะเด้อมาติดตามช่องสาวอีสานพลัดถิ่นนำแน่นะคะสาวอีสานขอบคุณหลายหลายนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามที่พี่น้องเฮาติดตามช่องสาวอีสานพลัดถิ่นนะคะสาวอีสานสิฟ้าวกินตำบักแตงก่อนนะคะแล้วก็สิไปรับลูกนะคะ จังใดก็ขอขอบคุณพี่น้องเฮาเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ